โอไฮโอโกไซมัสผมนายจาก megumigroup ครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่จะมาพูดเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน คือทำงานให้สะดวกและก็ทำงานให้ได้ง่ายที่สุดนะครับ กฎข้อที่หนึ่งของเรื่องของการพื้นฐานนะครับ สร้างโอกาสที่จะได้รับการยกย่องและให้กำลังใจให้เกิดมากขึ้นให้เกิดมากขึ้นในที่สถานที่ทำงานนะครับ ข้อต่อมาครับ สร้างบรรยากาศที่ปราศจากการบ่นคำบ่นความไม่พอใจหรือคำนินทา คือสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่มีการปิดใจ และก็ต้องมีการเปิดใจต่อการพูดความจริงโดยที่ไม่ปิดบัง และก็ไม่เกิดให้บรรยากาศที่ไม่ดีในการที่ทำงานนะครับ ก็คือไม่ได้ได้สร้างบรรยากาศที่เป็นผลลบกับสถานที่ทำงานนั่นเอง ข้อต่อมาครับทำมาตรฐานในการปรับเงินเดือนและการเลื่อนตำแหน่งให้ถูกต้องและชัดเจนนะครับ โดยการมาจาก leader แต่ละหน้าสาขาครับทุกแบรนด์ด้วยครับต้องทำเหมือนกันหมดนะครับ ข้อต่อมาครับในการประเมินพนักงานทั่วไปคือ ให้ความสำคัญที่เรื่องความความขยัน และก็ในการประเมินนะครับให้ leader เนี่ยเป็นผู้ประเมินของ member แล้วก็ให้ผู้บริหารเนี่ยประเมิน leader ให้ความสำคัญที่ผลลัพธ์ว่าทำได้หรือทำได้ดีกว่า หรือได้อุทิศตนช่วยเหลือเอ่อกับบริษัทหรือกับ member หรือไม่อย่างไรนะครับ ต้องมีการร่างแผนงานที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือการร่างแผนงานที่เป็นรูปธรรมก็คือข้อหนึ่งนะครับ การปรับสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือสถานที่ทำงานเนี่ยจะต้องร่างแผนให้เป็นระบบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการร่างแผนงานนะครับ การย่นเวลาในการทำงานทำให้โครงสร้างแบบแผนและการทำงานของสำนักงานใหญ่มีความชัดเจน ก็คือสำนักงานใหญ่เองก็ต้องมีการปรับแผนในรูปแบบของการย่นของการย่นระยะเวลาการทำงานให้เร็วขึ้น และให้สอดคล้องกับหน้าสาขามากขึ้นนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับ พนักงานพาร์ทไทม์ต้องสามารถทำงานได้ และก็ช่วยแบ่งเบาภาระของ leader ได้นะครับ ข้อต่อมาครับทำให้บทบาทขอบเขตอำนาจและหน้าที่ของ member กับหัวหน้าหรือ leader เนี่ยให้มีเจน ก็คือบทบาทของอำนาจต่างๆของ leader เนี่ยจะต้องชัดเจนกับ member มากๆเลย ข้อต่อมาครับต้องเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่คนในองค์กรได้แก่ member กับ member leader กับ leader ผู้บริหารกับผู้บริหารและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันครับ นี่คือนโยบายหรือการปรับสภาพแวดล้อมของการทำงานนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทำกันอยู่แล้ว แล้วก็เราจะทำให้มันดีขึ้นต่อไป เราก็ช่วยกันปรับกระบวนการต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับการทำงานมากขึ้นนะครับ ฝากไว้ครับ ทุกคนมาช่วยกันทำความฝันให้เป็นจริงกันเถอะ อีก ห้า ปีคุณคิดว่าจะทำอะไร อีก สาม ปีคุณคิดว่าจะทำอะไร เพื่อให้ความเพื่อให้ความฝันของคุณเป็นจริง คุณจะทำอะไรในภายในปีนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับเรามาดูนโยบายของแต่ละแบรนด์กันบ้างดีกว่าครับ เรามาเริ่มที่นโยบายของแบรนด์ฟูจิยาม่าโกโก้แล้วกันนะครับ ฟูจิยาม่าโกโก้เนี่ยมันมีนโยบายไม่เยอะมาก เพียงแต่แต่นโยบายเนี่ยเป็นนโยบายที่ basic มากๆฮะเดี๋ยวเราจะมีการปรับขั้นแข็งแรงกว่านี้ แล้วก็ขั้นแข็งแกร่งกว่านี้ แล้วก็ถึงขนาดที่เรียกว่า ทำกันให้แบบชนะหลายๆแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของข้อที่หนึ่งกันก่อนดีกว่า การรักษารสชาติให้คงเดิม อันนี้ของฟูจิมะโกเนี่ยให้ความสำคัญกับการรักษารสชาติให้คงที่และก็คงเดิม ข้อที่สอง เข้าใจในเรื่องการสั่งของปริมาณสต็อกของอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็เราได้พูดกันไปแล้วในเรื่องของสต็อกของ ซี เค นะครับว่าการสั่งของนี่ยังไงบ้างฟูจิมะโกต้องแม่นในการสั่งของมากๆนะครับอย่าสั่งของโดยที่ไม่มีการคำนวณ เราเคยพูดในเรื่องของกระบวนการสั่งของของ ซี เค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอกย้ำกันอีกรอบหนึ่ง แต่ข้อที่สอง อันนี้นโยบายอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าปริมาณการสั่งของเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสต็อกหลังบ้านของเราด้วยนะครับ ข้อที่สาม เข้มงวดเรื่องกฎระเบียบ ข้อที่สี่ ความรับผิดชอบของ leader ต้องชัดเจน ข้อที่ห้า สร้างพลังให้แก่ทีม มีการแจ้งข่าว มีการติดต่อ มีการปรึกษาอย่างแนบแน่นก็คงที่คงวานะครับ การรักษารสชาติให้คงเดิมเนี่ยฮะ ให้แต่ละร้านเนี่ยที่มีความแตกต่างกันในรสชาติ แล้วก็ให้ครัวกลางนะครับ ต้องควบคุมจัดการดูแลเรื่องสูตรและก็รสชาติ ข้อต่อมานะครับ เข้าใจเรื่องการปริมาณสั่งของ ปริมาณของสต็อกอย่างละเอียดและก็ถี่ถ้วน อันนี้อีกรอบนึงนะครับ ย้ำมากๆเลย ถ้ามีร้านใดที่สั่งของเยอะหรือมีสต็อกเยอะผิดปกติให้เช็คจนเข้าใจว่าเหตุผลที่สต็อกเยอะๆนั่นเพราะอะไรครับ หรือว่ามีการทำโปรโมชั่น หรือว่ามีการทำโปรโมทอะไรหรือเปล่า ข้อต่อมานะครับ เรื่องการเข้มงวดเรื่องกฎระเบียบนะฮะ วันที่จะต้องยื่นเอกสารกฎระเบียบการระเบียบการปฏิบัติตัว กฎระเบียบในร้านสูตรต่างๆสูตรอาหารทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเอกสารทั้งหมดเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องแจ้งล่วงหน้า ถ้าไม่ทำจะต้องมีบทลงโทษจาก และบทลงโทษนั้น leader จะต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับ ในการจัดทำตามกฎระเบียบอย่างละเอียดถี่ถ้วน อันนี้หน้าสาขาเนี่ยจะต้องมีการจัดทำจริงๆจังๆนะครับ เรื่องของระเบียบนะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ความรับผิดชอบของหัวหน้าหรือ leader เนี่ยต้องชัดเจนมากๆเลย หัวหน้าหรือ leader ของฟูจิยาม่าโกโกเนี่ยไม่ใช่แค่การเป็นคนที่ทำราเมงได้อร่อยนะครับ หรือการสั่งของได้ถูกต้องแค่นั้นนะฮะ หรือคนที่มีเทคนิคเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เลย คนที่ทำให้ร้านดีขึ้น และก็สาขาดีขึ้น และทำให้ member เข้ามามีส่วนร่วม เช่น คนนั้นเรียกว่าเป็นผู้นำตัวจริงนะครับ ฟูจิมะโกโกเนี่ยฮะมีวิธีคิดที่เหมือนกันก็คือมี member หรือมี leader ถ้า member หรือ leader อยู่เฉย leader อยู่เฉยเฉยเช่นนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนะฮะ leader แบบนี้ไม่เป็นที่ต้องการในฟูจิยามะโกโกครับ ในฟูจิมะโกโกเนี่ยต้องมีสำนึกว่าตัวเองเป็นผู้นำในร้านนะครับสำหรับ leader นะครับแล้วการเป็น leader เนี่ยจะต้องเป็นผู้นำได้ กรณีที่พนักงานไม่ทำตามที่ leader ไม่ใช่พนักงานมีปัญหาแสดงว่า leader มีปัญหาหรือทำหน้าที่ไม่เป็น หรือถ้า member ไม่ทำตามเนี่ย leader ต้องสำนึกว่าตัวเองมีปัญหาและต้องคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้น leader หรือหน้าที่ของ leader นี่คือเพิ่ม จำนวนของ member ที่มีความสามารถและก็เชื่อฟังตนเองด้วยนะครับ ถ้าให้ member มีการพัฒนาขึ้นได้ ถือว่า leader คนนั้นมีมนต์สะกดหรือมีความเป็นมนุษย์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ พลังของทีมคือการติดต่อการแจ้งข่าวการปรึกษากันอย่างถี่ถ้วนและก็แน่นแฟ้นจริงๆนะครับ leader จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยฮะจะต้องมีการพัฒนาประสิทธิภาพของพัฒนาประสิทธิภาพของ member ดูแลและก็เอาใจใส่ member ที่ต้องทำงานได้อย่างง่ายขึ้นและสร้างระบบและก็สร้างแบบแผนจากคู่มือที่เราให้ไปทั้งหมดนะต้องมีการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กันสร้างความรู้สึกให้มี member มีความรู้สึกที่ต้องการที่จะทำงานอย่างหัวสุดหัวใจนะถ้า leader เนี่ยคำนึงถึงเสมอว่าจะใช้งาน leader อย่างไรทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่ง member เองเนี่ยจะต้องมีความโดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ leader ก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่เป็นพนักงานธรรมดานะครับคำว่าคำว่า member เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงทำเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงทำงานตามที่ leader สั่งหรือชี้แจงเท่านั้นนะฮะแต่ต้องคำนึงถึงว่าจะช่วยเหลือ leader อย่างไรสำหรับ member นะฮะองค์กรที่มีทีมเวิร์กดีนะครับคือมี leader ที่ให้ความสำคัญกับการควบคุมตนเอง และก็ควบคุม member อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ มี leader ที่ไม่งานอื่นๆนั้นไม่ใช่งานที่ตนมีความเกี่ยวข้องโดยตรง แต่ถ้ามี member ที่แสดงความคิดเห็นของตนเองต่อทุกคนได้นะครับคือให้สามารถแสดงความคิดเห็นได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับตัว member เองนะครับแต่ leader จะต้องฟังและก็ให้คำปรึกษากับ member ได้ทุกเวลานะครับพื้นฐานนี้คือการรายงานการติดต่อการปรึกษาที่จะทำได้อย่างแน่นและก็เป็นเอกลักษณ์อย่างดีสำหรับฟูจิยาม่าโกโกครับเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับทั้ง Leader และก็ Member เนี่ยห้ามขาดการแจ้งรายงานต่างๆ ขาดการติดต่อขาดการปรึกษาซึ่งกันและกันจะต้องมีความเกี่ยวโยงทั้งตัวหน้าสาขาและทั้ง Headquarter ด้วยครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั่นคืออยู่ในหนังสือของ megumigroup นะครับสามารถที่จะกลับไปอ่านแล้วก็ทบทวนได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อไหนที่สงสัยเนี่ยหรือไม่เข้าใจเนี่ยให้อ่านซ้ำๆแล้วก็ให้ปรึกษากับคนในทีม ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจจริงๆเราจะส่งไปในการทำ training อีกรอบหนึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี่คือเป็นของฟูจิยาม่าโกโกนะครับเรื่องนโยบายที่เกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะครับ ส่วนจริงๆเราต้องมีการ training กันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ไม่ได้ปกติเราก็เลยใช้เวลาในการ training เนี่ยให้เป็นเวลาฟังมากกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะกลับมา training กันอีกทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งตามปกตินะครับสำหรับฟูจิยาม่าโกโกนะครับส่วน member ที่เข้ามาใหม่นะครับจะต้องให้ ผ่านการ training จาก leader ก่อนนะครับ โดย สิบสี่ วันแรกเนี่ยจะต้องมีการประเมินนะครับ ถ้า สิบสี่ วันแรกไม่ผ่านเนี่ยเราจะใช้การประเมินแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นฮะจากเมื่อก่อน สาม เดือนเดือนเท่านั้นฮะจากเมื่อก่อน สาม เดือน ตอนนี้เราจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มในการประเมินสำหรับ member ใหม่ที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น leader จะต้องประเมินทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ หนึ่ง อาทิตย์ที่ สอง อาทิตย์ที่ สาม และอาทิตย์ที่ สี่ จะต้องส่ง report นี้ให้กับคนที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจนะครับว่า member คนนั้นนะมีคุณภาพสำสาขานั้นๆ หรือเปล่านะครับ ส่วน อี พี หน้าเราจะมาพูดเรื่องของนโยบายของร้านคาชาคาชานะครับ เราจะทำการ training ไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกสาขาทุกแบรนด์และก็ทุกตำแหน่งด้วยนะครับสำหรับ อี พี